ผลสำรวจล่าสุดได้พบว่าในปี 2022 ค่ะปีที่แล้วพบว่ากรุงเทพประเทศไทยติดอันดับ 5 เมืองที่แรงงานทำงานหนักที่สุดในโลกค่ะ คราวนี้เนี่ยการศึกษาได้เก็บข้อมูลอะไรบ้างนะก็เก็บข้อมูลเมืองนะคะแล้วก็ประเทศที่มีการอัตราการจ้างงานสูงและสิ่งอำนวยความสะดวกต่อการใช้ชีวิตประกอบไปด้วย 51 เมืองในสหรัฐและ 49 เมืองอื่นทั่วโลกนะตามรูปภาพนี้ที่ขึ้นมาเลยนะคะ ถ้ามองง่ายๆก็มีตั้งแต่ถ้าพูดถึงประเทศแล้วกันเนาะ ก็จะมีเซาท์แอฟริกา มีดูไบ UAE นะคะมีมาเลเซียมีบราซิลมีไทยแลนด์ที่เป็นอันดับที่5เนาะมีอาร์เจนตินามี อุรุกวัยนะคะฮ่องกงแล้วก็ USA ค่ะรวมถึงถ้าอเมริกาเนี่ยก็จะมีในฝั่งของหลุยส์เดอะเซนต์หลุยส์ด้วยนะคะคราวนี้เขาก็เลยจัดอันดับเพิ่มขึ้นมาอีกค่ะว่า เมื่อผนวกกับหัวข้อของ City with the Best Work Life Balance นะพบว่าประเทศส่วนใหญ่จะอยู่แถบยุโรปประเทศไหนที่ Work Life Balance ดีสมดุลดีนะคะก็จะเป็นนอร์เวย์สวิตเซอร์แลนด์ฟินแลนด์นะคะเดนมาร์กสวิส แคนาดาออสเตรเลียเยอรมนีนะคะซึ่งประเทศเหล่านี้เนี่ยเขามองว่าทำงานใช้ชีวิตได้สมดุลที่สุดเลย คราวนี้เนี่ยเขาก็ กลับไปคุย Data เหมือนกันนะคะว่าตั้งแต่ปี 2019 จนถึงปัจจุบันนี้เนี่ยเปรียบเทียบข้อมูลเกี่ยวกับการทำงานหนักของงานการสนับสนุนจากองค์กรข้อกฎหมายและคุณภาพชีวิตของแรงงานเนี่ยเกณฑ์การพิจารณาทั้งหมดเนี่ยมี3ปัจจัยนะไม่ใช่ว่างานหนักอย่างเดียวนะเขาก็เอาองค์ประกอบอื่นๆมาวัดด้วยเหมือนกันว่าแบบนี้มัน balance หรือเปล่าเช่นการทำงานหนักนะคะสังคมและองค์กรหรือแม้แต่ความสามารถในการใช้ชีวิตเกณฑ์เหล่านี้ค่ะที่มันจะวัดว่าประเทศไหนโซนไหนนะคะที่ทำงานหนักนะคะหรือว่าสมดุลได้ดี อันนี้เป็นคำถามที่ชวนคิดนะคะว่าหากใครที่ทำงานตั้งแต่48ชั่วโมงต่อสัปดาห์ขึ้นไปจะถือว่าเป็นคนที่ทำงานหนัก เพราะว่าค่าเฉลี่ยเนี่ย1สัปดาห์ไม่ควรจะ36ไม่ควรเกิน36ชั่วโมงนะคะคิดง่ายๆคือถ้าเราทำงาน6วันต่อสัปดาห์เนี่ยก็เฉลี่ยวันละ8ชั่วโมงขึ้นไปนั่นเองนะคะส่วนระยะเวลาการทำงานที่สมดุลคือต้องไม่เกิน40ชั่วโมงต่อสัปดาห์36ก็คือตามมาตรฐานไทยเนาะแต่40ชั่วโมงต่อสัปดาห์เนี่ยคือมาตรฐานทั่วโลกนะที่เขาสมดุลได้นะคะถ้าเกิดมากกว่า48ชั่วโมงเนี่ยคุณทำงานหนักมากไปแล้วนะคะ เมื่อปีที่แล้วนะคะองค์การอนามัยโลกอย่าง WHO นะคะเคยเปิดเผยข้อมูลว่าการทำงานล่วงเวลาส่งผลต่อสุขภาพระยะยาวค่ะและเป็นหนึ่งในต้นเหตุที่ทำให้ผู้คนเสียชีวิตก่อนวัยอันควรและนำไปสู่พฤติกรรมที่ทำลายสุขภาพและทำให้ชีวิตไร้สมดุลด้วยนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย คนที่ทำงาน55ชั่วโมงขึ้นไปในแต่ละสัปดาห์นี่คือทำงานหนักก็คือ48ใช่ไหม55ชั่วโมงนี่คือหนักมากนะคะมีความเสี่ยงต่อการเป็นโรคหลอดเลือดสมองสูงขึ้นนะคะร้อยละ 35% เลยนะมี100คนทำงานหนัก100คนนี้เนี่ย55ชั่วโมงต่อวันเนี่ย มี35คนที่เสี่ยงเป็นโรคหลอดเลือดสมองสูงนะคะ แล้วก็มีความเสี่ยงต่อการเสียชีวิตจากโรคหัวใจสูงขึ้น 17% ด้วยนะ